To know the will of God
การที่เราได้รู้ว่าความประสงค์ของพระองค์เป็น ยังไง
is to know the heart of God.
ก็เท่ากับเรารู้หัวใจของพระองค์ด้วย
And to know the heart of God
แล้วการที่เราได้รู้จักหัวใจของพระเจ้า
is to know what His hands will do.
ก็ทำให้เรารู้ว่าแล้วพระองค์จะทำอะไรบ้าง
สัมมนาความเชื่อกับธุรกิจ สร้างพื้นฐานความเชื่อในด้านธุรกิจและหน้าที่การงาน
Faith and Business Seminar. Build a faith-based business and career.
Hello, everyone. We want to invite you to our Faith and Business Seminar right here in Chiang Mai.
สวัสดีทุกคนนะครับ เราเองอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนเข้าร่วมในงานสัมมนาความเชื่อกับธุรกิจที่เราจะจัดขึ้นที่เชียงใหม่
You know, we believe with all our heart that God's Word contains the wisdom we need to succeed in all endeavors of life.
เราเชื่อด้วยสุดหัวใจของเราเลยว่าในถ้อยคำของพระเจ้านั้นได้เต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาของพระองค์ที่จะช่วยให้เราสามารถประสบความสำเร็จในทุกๆหน้าที่การงานและอาชีพที่เราทำ
So we know that the Holy Spirit can impart truths and principles into our hearts.
เรามั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถจะใส่สิ่งที่เป็นความจริงและหลักการของพระองค์เข้ามาในใจของเรา ได้
That will empower us to be fruitful and successful and be a blessing to this world.
แล้วสิ่งนี้จะช่วยให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จเป็นพลังและเป็นพระพรให้กับคนในโลกนี้
So sign up right away, and we're looking forward to seeing you there.
ยังไงลงทะเบียนเข้าร่วมงานสัมมนานี้ได้วันนี้เลยนะครับ เราเชื่อว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกๆคน
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
อย่าพลาดงานสัมมนาความเชื่อกับธุรกิจจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ที่โรงแรมเชียงใหม่แกรนด์วิว เวลา แปดโมงครึ่ง เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ Line at AGCThailand
Don't miss the Faith and Business Seminar, February twenty-fourth at the Chiang Mai Grand View Hotel, eight thirty A M Tickets now available online at A G C Thailand.
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Once again, we are very glad you have joined us.
เรารู้สึกดีใจมากๆเลยที่วันนี้คุณมาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเรา
You know, it is our heart to create a community of faith.
หัวใจของเราคือต้องการที่จะสร้างสังคมแห่งความเชื่อ
Because it not only benefits us personally,
เพราะว่าไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์กับเราเท่านั้น
but we can become a community that is a light in this dark, dark world.
แต่เราสามารถจะเป็นสังคมที่เป็นความสว่างให้กับโลกที่เต็มไปด้วยความมืดใบนี้ได้
You know, God wants you to grow in the knowledge of His will.
พระเจ้าต้องการให้คุณเติบโตมากขึ้นเกี่ยวกับความรู้ว่าน้ำพระทัยของพระองค์เป็นอย่างไร
And practically every single day experience and live in His will.
แล้วทุกๆวันในชีวิตของเราเราจะได้รับประสบการณ์กับความประสงค์ของพระองค์และดำเนินชีวิตตามความประสงค์นั้น
And through your life,
ผ่านทางชีวิตของคุณ
the power of the gospel will be demonstrated to others.
พลังของข่าวประเสริฐก็สามารถที่จะสำแดงออกมาเพื่อให้ผู้คนที่อยู่รอบตัวเห็นได้
And I believe
ผมเชื่อว่า
that All the power of the kingdom of God is in the gospel.
พลังทั้งหมดเลยที่อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านั้นก็ได้ถูกบรรจุไว้ในข่าวประเสริฐแล้ว
So every single day,
ทุกๆวัน
you know, connecting to the truths of the gospel should be a high priority.
การเชื่อมต่อกับความจริงของข่าวประเสริฐนั้นควรจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นอันดับแรกในชีวิตเรา
And, uh, w-, I'm really thankful that you are joining us every morning and starting the day with the Word of God.
ผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆดีใจที่คุณเองเนี่ยได้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าร่วมกันกับเราทุกๆวันแบบ นี้
You know, if you look at the earthly life of Jesus and his ministry,
ถ้าคุณดูชีวิตของพระเยซูคริสต์แล้วก็รวมไปถึงพระราชกิจของพระองค์ขณะที่พระองค์มีชีวิตอยู่บนโลก
we know that Jesus loved to minister to broken people.
เราก็จะเห็นว่าพระเยซูเนี่ยชอบที่จะปฏิบัติรับใช้ช่วยเหลือคนที่มีปัญหา
Meeting their needs, teaching them the truths of the kingdom of God.
ตอบสนองสิ่งที่เป็นความจำเป็นให้กับเขาแล้วก็คอยสอนถ้อยคำของพระเจ้ากับพวกเขาอยู่เสมอเลย
You know, he loved doing that.
พระองค์ชอบที่จะทำแบบนี้ทุกวันเลย
But at the same time,
แต่ในขณะ เดียวกัน
the Bible said there were times when Jesus would pull himself away from the crowd.
พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูเองก็ต้องแยกพระองค์เองออกไปอยู่ตามลำพัง
And spend time with the Heavenly Father.
เพื่อจะใช้เวลากับพระบิดาบนฟ้าสวรรค์
Sometimes he would spend time with the Heavenly Father all by himself all night.
บางครั้งพระองค์ก็ใช้เวลาตามลำพังกับพระบิดาบนฟ้าสวรรค์เนี่ยตลอดทั้งคืนเลย
And so this is the same balance we must maintain in our life.
อันนี้ก็คือชีวิตที่เราจำเป็นจะต้องปรับให้มีสมดุลเกิดขึ้นทุกๆวัน
Learn to be with the people when you need to be.
เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นในในขณะที่เรา
Right?
จำเป็น
But also take time to pull yourself away to spend time with God.
แต่เราต้องไม่ลืมที่จะมีเวลาส่วนตัวในการที่เราจะใช้เวลากับพระเจ้า
And the reason we have these contents
และเหตุผลที่เรามีการสอนแบบ นี้
is to help you practice these spiritual disciplines in your life.
เพื่อที่จะช่วยคุณในการสร้างวินัยหรือนิสัยทางฝ่ายวิญญาณที่ดีกับคุณ
You know, so we are, this month, this whole month, we are talking about knowing and living in the will of God.
เพราะว่าเดือนนี้ทั้งเดือนเราก็ได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของการรู้จักและดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของพระเจ้า
So let's continue to go deeper in this subject today.
ก็ให้เรามาดูในรายละเอียดเพิ่มเติมกันมากขึ้นในเรื่องนี้นะครับ
So the Bible teaches us that we can know the will of God. It's not mysterious.
เราก็เห็นแล้วว่าพระคัมภีร์สอนเราว่าเราสามารถจะรู้จักความประสงค์ของพระเจ้าได้และความประสงค์ของพระองค์ก็ไม่ใช่เรื่องที่ลี้ลับอะไรเลย
And uh, I want to take you first today to Colossians chapter one, verse nine.
วันนี้ก่อนอื่นเลยผมอยากจะให้คุณได้ดูในข้อพระคัมภีร์โคโลสีบทที่หนึ่งข้อเก้า
For this reason, we also, since the day we heard it, we uh, do not cease to pray for you and to ask That you may be filled with the knowledge of His will in all wisdom and spiritual understanding.
เพราะเหตุนี้นับตั้งแต่วันที่เราได้ยินเราก็ไม่ได้หยุดในการที่จะอธิษฐานขอเพื่อท่านให้ท่านเพียบพร้อมด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระองค์ในสัพพปัญญาและในความเข้าใจฝ่ายวิญญาณ
Again, I want to encourage you to uh, mark this phrase in your Bible.
ผมเองอยากจะหนุนใจให้คุณเนี่ยทำเครื่องหมายตรงนี้ไว้ในพระคัมภีร์ข้อนี้เลยนะครับ
Filled with the knowledge of His will.
เพียบพร้อมด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระองค์
Again, like some Christians who believe God's will is always mysterious,
อย่างที่อาจจะมีคริสเตียนหลายๆคนเชื่อว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ลี้ลับมาก
you know, but that belief system is not supported by the scripture.
แต่ว่าระบบความเชื่อแบบนั้นเองก็ไม่ตรงกันกับที่พระคัมภีร์สอนเรา
You know, He wants to fill us with the knowledge of His will. We can be filled.
เพราะ เพราะโดยความเป็นจริงแล้วพระเจ้าก็ต้องการที่จะเติมเต็มเราให้เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระองค์นั้นหมายความว่าเราสามารถที่จะมีความรู้ถึงพระทัยของพระเจ้าได้อย่างเพียบพร้อมเลย
You know, I believe that this is one of the keys to growing in Christ.
และผมเชื่อว่าตรงนี้ก็เป็นกุญแจที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตมากขึ้นในพระ คริสต์
To be full of the knowledge of His will.
คือเราจะต้องเป็นคนที่หัวใจเนี่ยมันเต็มมันเพียบพร้อมไปด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระเจ้าเสมอ
So I want you to embrace this with an open heart,
ผมอยากจะให้คุณเปิดใจที่จะรับความจริงตรงนี้
that I can be filled with the knowledge of God's will.
ว่าฉันเนี่ยสามารถที่จะเพียบพร้อมไปด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระเจ้าได้
You know, if you look at the word will,
ถ้าคุณดูคำว่าความประสงค์หรือน้ำพระทัย
it simply means what God wants.
ความหมายง่ายๆเลยมันก็คือเปรียบเสมือนเป็นพินัยกรรมที่พระเจ้าเขียนเอาไว้ว่าพระองค์ต้องการอะไร
What does God want for our lives?
และพระเจ้าอ่ะต้องการอะไรในชีวิตของเรา
For our marriage, for our family, for our finances,
สำหรับชีวิตคู่ครอบครัวแล้วก็การเงิน
for our health,
สุขภาพ
for our relationship.
ความสัมพันธ์
What does God want?
พระเจ้าต้องการอะไร
That is what it means by God's will.
อันนี้แหละคือความหมายของสิ่งที่เราบอกว่าเป็นความประสงค์ของพระเจ้า
And we want to be filled with the knowledge of what God wants for our lives.
แล้วเราเองก็ต้องการที่จะเต็มไปด้วยความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ว่าพระเจ้าต้องการ อะไร
You know, how does God want us to use our gifts?
พระเจ้าต้องการให้เราใช้ของประทานที่พระองค์ให้กับเราเนี้ยอย่างไร
How does God want us to use our time
พระเจ้าต้องการให้เราใช้เวลาอย่างไร
and our resources?
และก็รวมไปถึงทรัพยากรต่างๆที่อยู่ในชีวิต เรา
What does God want us to pursue?
พระเจ้าต้องการให้เรามุ่งแสวงหาอะไร
How does God want us to think and live?
พระเจ้าต้องการให้เราคิดหรือว่าใช้ชีวิตยังไง
You know, this is what it means by knowing God's will.
อันนี้แหละคือความหมายของการที่บอกว่ารู้จักความประสงค์ของพระเจ้า
And we can know the keys. We can know.
กุญแจที่สำคัญก็คือเราสามารถรู้ได้
Right? If our ears and our eyes and our hearts are connected to God,
ถ้าหู ตาใจของเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าเสมอ
and to the Holy Spirit and to the Word of God,
เชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์กับถ้อยคำของพระองค์
we can be filled with the knowledge of His will.
เราก็สามารถเป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ถึงพระทัยของพระองค์ได้
And th- here, this is a uh, Holy Spirit-inspired prayer that Paul is praying for the church.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคำอธิษฐานที่เปาโลเขาอธิษฐานเผื่อคริสตจักรเพราะว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์
You know, the Message translation says like this,
ในฉบับ Message ได้บอกว่า
that God would give you minds that are tuned to the will of God.
พระเจ้าจะให้ความคิดกับคุณที่ตรงกันกับถ้อยคำของพระเจ้าหรือความประสงค์ของพระองค์
And so if, you know, if we wrongly believe that God's will is mysterious, I can never know, it's too deep, then, you know, the devil has lied to you.
ถ้าเราเนี่ยเข้าใจผิดและคิดว่าความรู้เกี่ยวกับพระทัยของพระเจ้าเป็นอะไรที่ลี้ลับมากๆเราไม่มีทางที่จะรู้ได้เลยนั่นก็หมายความว่ามารเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำงานหรือขัดขวางการดำเนินชีวิตของเรา
You know, I want you to come to this conclusion today.
วันนี้ผมอยากจะให้คุณตัดสินใจที่จะสรุปแบบนี้เลย
A conviction, a confidence in your heart.
ให้มันเป็นความมั่นใจเป็นการโน้มน้าวใจตัวเองเลย
No, my God is not a hidden God.
ไม่เลยพระเจ้าของฉันเนี่ยไม่ได้เป็นพระเจ้าที่ชอบปิดบัง
He reveals himself.
แต่พระเจ้าคอยเปิดเผยพระองค์เอง เสมอ
He reveals his heart, his plans, his purposes.
พระเจ้าจริงๆคอยบอกเราทุกๆวันถึงหัวใจของพระองค์แผนการและก็จุดประสงค์ของ พระองค์
And as a Christian, I don't have to stumble around in darkness.
ดังนั้นในฐานะที่ฉันเป็นคริสเตียนแล้วฉันไม่จำเป็นที่จะต้องไปสะดุดหกล้มในความมืดอีก
You know, and the scripture also teaches us
และพระคัมภีร์เองก็ได้สอนเรา ว่า
that God never does anything outside of his will.
พระเจ้าไม่เคยทำอะไรที่อยู่นอกกรอบหรือว่าขอบเขตความประสงค์ของพระองค์เลย
You know, uh, there's, there's, there's so many Christians who believe
ก็มีคริสเตียนมากมายที่เชื่อ
that God is random.
ว่าพระเจ้าเหมือนกับว่าเออทำอะไรไปเรื่อยไม่มีระบบไม่มี แผนการ
But that's not how the Word of God reveals God to us.
แต่ว่าถ้อยคำของพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยให้เราเห็นพระเจ้าที่มีลักษณะนิสัยแบบนั้นซะ หน่อย
We see the works of God is very structured.
เราเห็นว่าการทำงานของพระเจ้าพระองค์ทำอย่างเป็นระบบอย่างมีโครงสร้างที่ ชัดเจน
God is a God of order. He has patterns in the kingdom of God.
พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีระเบียบทุกอย่างในอาณาจักรของพระองค์เนี่ยพระองค์วางแผนเอาไว้อย่างเรียบร้อยเลย
So we can know the ways of God, the works of God.
เราจึงสามารถที่จะรู้เกี่ยวกับวิถีทางของพระเจ้าหรือว่าการทำงานของพระเจ้า ได้
You know, think about this,
ลองคิดดูนะครับ
right? Through our relationship with God
โดยผ่านทางความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าทุกวัน
and the Word of God,
และถ้อยคำของพระองค์
we can even know how God thinks.
มันทำให้เรารู้ได้นะว่าพระเจ้าคิดยังไง
You know, I'll show you later on
เดี๋ยวภายหลังผมจะเปิดเผยให้คุณเห็น
where the scripture says in Corinthians
ในข้อพระคัมภีร์โครินธ์ได้บอกเอา ไว้
that we have the mind of Christ.
ว่าเราเนี่ยมีพระทัยของพระคริสต์
We have the mind of Christ.
เรามีพระทัยของพระคริสต์
That's talking about the Holy Spirit in us.
แล้วตรงนี้ก็พูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ใน เรา
And so we can know the thoughts of God.
เราจึงสามารถที่จะรู้จากความคิดของพระเจ้า ได้
And you know, when our thought, when our mind connects to the thoughts of God,
เมื่อความคิดของเราเชื่อมต่อกับความคิดของ พระเจ้า
you know, we can truly live in the will of God.
ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของพระองค์ได้
All right, so I want to show you one scripture first.
ก็ผมอยากจะให้คุณได้ดูในอีกข้อพระคัมภีร์หนึ่งก่อน
Uh, in Ephesians one eleven,
ในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด
it says, in him also we have obtained an inheritance, being predestined according to the purpose of him who works all things according to the counsel of his will.
ในพระองค์นั้นตามพระดำริของพระองค์ผู้ทรงกระทำทุกสิ่งตามที่ได้ทรงตริตรองไว้สมกับพระทัยของพระองค์
Okay, here's a very foundational truth that you need to know.
ตรงนี้คือพื้นฐานของความจริงที่คุณจำเป็นต้องรู้ด้วย
God's word is God's will.
ถ้อยคำของพระเจ้าก็คือความประสงค์ของพระองค์
And God never does anything outside of his word or his will.
และพระเจ้าไม่เคยทำอะไรออกนอกกรอบถ้อยคำของพระองค์หรือความประสงค์ของพระองค์
Let's go back to the example of healing.
ก็อยากจะย้อนกลับมาดูที่ตัวอย่างของการรักษาโรค
Some Christians still believe
คริสเตียนบางคนก็ยังเชื่อ อยู่
that God put sickness on people for his purpose.
ว่าพระเจ้าเนี่ยได้ใส่ความเจ็บป่วยเข้าไปในชีวิตของผู้คนบางคนเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง
But that belief contradicts the scriptures,
แต่ความเชื่อแบบนั้นเนี่ยไม่ตรงกันกับที่พระคัมภีร์บอกเลย
contradicts the ministry of Jesus,
แล้วก็ขัดแย้งกันกับพระราชกิจของพระเยซูคริสต์ด้วย
and contradicts the price Jesus paid at the cross.
แล้วก็รวมไปถึงขัดแย้งกับการจ่ายราคาชดใช้ของพระเยซูบนกางเขน
You know, if you look at the ministry of Jesus,
ถ้าคุณดูพระราชกิจของพระเยซู คริสต์
the Bible says he went around healing all.
พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์เสด็จออกไปแล้วก็รักษาทุกคน
All who came to him with faith.
ทุกคนที่เข้ามาหาพระองค์ด้วยความเชื่อ
Jesus never denied, he healed them.
พระเยซูไม่เคยปฏิเสธใครเลย พระองค์รักษาทุกคน
Jesus never put sickness on anyone.
และพระเยซูก็ไม่เคยใส่ความเจ็บป่วยเข้าไปในชีวิตของใคร ด้วย
And you know, he encountered some very stubborn, very bad people.
แล้วคุณรู้ใช่ไหมว่าพระองค์ก็เจอกับคนที่ไม่ดี คนที่หัวแข็งดื้อรั้น
But not even one time did he <laughs> pronounce sickness on even these people.
แต่ก็ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่พระองค์ประกาศว่าเราจะสาปแช่งเขาด้วยความเจ็บป่วยนี้
You know, so this idea that, you know, God makes people sick,
ไอแนวความคิดที่บอกว่าพระเจ้าทำให้ผู้คนเจ็บ ป่วย
uh, it's not founded on the scriptures.
ก็ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของข้อพระคัมภีร์ไหนเลย
We, when we know God's will,
เมื่อเรารู้จักสิ่งที่เป็นความประสงค์ของ พระเจ้า
we know what God will do and not do.
เราก็จะรู้แหละว่าพระเจ้าจะทำอะไรและอะไรที่พระเจ้าจะไม่ทำ
God never does out anything outside of his will.
เพราะพระเจ้าจะไม่ทำอะไรที่อยู่นอกขอบเขต ความประสงค์ของ พระองค์
So to know the will of God
การที่เราได้รู้ว่าความประสงค์ของพระองค์เป็น ยังไง
is to know the heart of God.
ก็เท่ากับเรารู้หัวใจของพระองค์ด้วย
And to know the heart of God
แล้วการที่เราได้รู้จักหัวใจของพระเจ้า
is to know what His hands will do.
ก็ทำให้เรารู้ว่าแล้วพระองค์จะทำอะไร บ้าง
All right, so in order to effectively live the Christian life and live out our faith,
ในการที่เราจะดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างประสบความสำเร็จแล้วก็ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของเรา
we need to know that God does everything within His will.
เราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าทำทุกอย่างอยู่ในขอบเขตของความประสงค์ของพระองค์
And as we begin to fix our belief system in this area,
และเมื่อเรานั้นค่อยๆปรับแก้ไขแนวความคิดของเราใหม่ให้ถูกต้องในด้าน นี้
I'm telling you, you'll be able to see God's will as clearly as possible.
ผมบอกคุณเลยว่าคุณจะสามารถเห็นความประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยชัดเจนที่สุดเลย
And then you can live in the will of God.
แล้วก็จะทำให้คุณสามารถดำเนินชีวิตต่อไปตามความประสงค์ของพระเจ้าได้ด้วย
Well, let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่นี้
Thank you that today your will is good for us.
และขอบคุณที่วันนี้พระองค์มีความประสงค์ที่ดีไว้ให้กับ เรา
And we open our lives to your will.
เราขอเปิดใจที่จะรับความประสงค์ของพระองค์เลย
Lord, let your will be done in our lives.
และก็ขอให้ความประสงค์หรือน้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จลงในชีวิตของเราด้วย
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู
amen.
เอเมน
Well, thank you for joining us. God bless you.
ขอบคุณมากเลยนะครับที่วันนี้มาศึกษาถ้อยคำของพระเจ้ากับเราแล้วขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ